กลับไปก็ยังไม่มีงานทำครับ กลับไปทำงานเลยเขาว่า
กับ
เขาก็อยู่นี่เขาก็ เก็บผลไม้เขาก็ได้ตังค์ดีกว่า
เออ
เป็นงานที่เหมาเองครับ คือว่าคนงานก็มีความสุขครับ
เหรอ
ถ้าทำเยอะก็ได้เยอะครับ
เหรอ อ๋อยี่สิบแปดชีวิตเลย
ครับผม
อืมรายได้ปีสักประมาณเท่าไหร่เนะ
แล้วแต่ครับ ผมประเมินไม่ได้ครับ
เออ
วันหนึ่งถ้าได้เงาะเยอะก็คนหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า
เออ
สี่สี่ร้อยถึงห้าร้อยครับ
อืมต่อวันใช่ไหม
ครับ
อืม
แต่ถ้าน้อยก็สองร้อยวันละสองร้อยกว่าบาทก็พออยู่ได้
อืมแต่ ยืนพื้นก็สี่ห้าร้อยบาท เนาะเดือนก็หลายบาทอยู่เนาะ ถ้าเขาบังคับว่าต้องกลับล่ะ
ก็ต้องดูคนงานว่าจะกลับหรือไม่กลับก็แล้วแต่เขาครับ
เหรอ แต่
แต่ก็คือเดือดร้อนนะครับ
เออถ้า
กลับไปก็เดือดร้อนครับ
อยู่กับเขาประมาณยี่สิบปีได้แล้วมั้งคะ
ยี่สิบปี
ค่ะ
อยู่ยาวเลย
<laughs>
เออแล้ว ช่วงเนี้ยเขา ให้ กลับประเทศ
ก็ไม่ได้คิดอะไรอะค่ะไม่ได้คิดว่าเออจะกลับอะไรก็ไม่ได้คิด
อืม
ค่ะ
ไม่ไม่กลับดีกว่า
<chuckles> ใจก็ ถ้ากลับไปเที่ยวอย่างเงี้ยกลับค่ะถ้าถ้ากลับไปอยู่ยังไม่อยากกลับอะค่ะ
อืม
ค่ะลูกหนูก็เรียนอยู่ที่นี่อยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันมีความผูกพันกันเยอะค่ะ
ยังมีใครกลับเนาะ
ค่ะ
เราที่เห็นว่าเขากลับกลับกันอันเป็นแรงงานจากไหนยังไง
ก็ อยู่กรุงเทพอยู่เลยป่ะคะแต่ที่นี่ยังไม่มีใครกลับอะ
อ๋อ
จ้ะ